มาอีกแล้วนะครับ ชื่อ จริงผมจะว่าตัวเขาเนี่ย แต่ผม อ๋อ นี่ไง ผมเจอคุณแล้ว แอบอยู่ตรงนี้นี่เอง ว่าอยู่หายไปไหน แอบอยู่ตรงนี้นี่เอง เอิ้นคุณทีวีแมนแบดบอย เบนดี้อะเอ็งแล้วเบนดี้อะ ไม่นะเบนดี้ไม่อะไรอะไร กดไลค์ทุกคลิป เจวันนี้โนไล SCP 3 เป็นเราเราก็ลองอย่างนั้นแหละ ถามว่าคุณชอบหมา คุณชอบหมา คุณชอบไหมไม่ลองบอกแก้ต่อยอะไรทำทำแล้วผมก็ต่อยอ่ะเจอเมลอนอ่ะแล้วกดอ่ะหมายถึงกดไลค์
Wow, the cat is very cute. I like the cat.
แอบไปเลย แอบชักว่าเปล่า โอเคเอ๊ะเพลงเข้าหูเลย อึ๊บมีการอึ๊บอ่ะเดี๋ยวนะอึ๊บ
มีอะไรหรือเปล่า
หรือเปล่า
เปล่า แต่ฉันเคยรู้จักนายมาก่อนนะอ๋อ ฉันยังไม่
อะไรนะโลกมันโหดร้ายใช่ไหมโลกมันโหดร้าย
Green or
เน็ตเวิร์กนี่ต่อยมันเลย ไม่นะกระตุยไอ้พรางเอ้ยเจอคลิปหนึ่งว่ะเอ้ยอู้เอ็งทำอะไรเพื่อน
Okay, I'm fine. Kinchana, Kinchana, ding, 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 ding.
เฮ้ยจับปะจับปะ ดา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 อืมเอาลืมกดไลค์เลย เลื่อนเลื่อนไปหน่อยไลค์กดไลค์กดไลค์ไม่ลาให้ปิดบท โอ้ หลายคลิปอยู่นะ โอ้ พอ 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 โอเค แล้วอย่าลืมกดไลค์ช่องของผมกับช่องนี้ด้วย ชื่อช่องว่าอะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวขออ่านแป๊บนะ มันคืออะไรไหน ในที่สุดคุณ โอเค เดี๋ยวค่อยอ่านทีหลังแล้วกัน เอาล่ะ แล้วก็อย่าลืมไปกดไลค์พวกนี้ด้วย ใช่ TV Man Bad Boy แล้วก็ผมที่มีชื่อว่า Cameraman Red เข้าใจไหม RED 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 ผมไม่ใช่ตัว O แล้วก็แมวคือของเหลว มันแสดงว่ามันไม่มีขน สรุปก็คือ ไอ้นี่มันเป็นของเหลว เฮ้ย ล้อเล่นครับ แมวก็คือ 3.0 นั้น มันคือของเหลว